ต <c ười> ้นเตยทิพย์ย so, uh, uh, like, ูตลาดนกพิณป้าแต่สองนิกก็ไปน้องไม่ยางตลาดอ่าเราเหือกตลาดได้ของบอดายมาตลาดโดนเดาน้องพี่น้องบ่ได้ม่อย่างอยู่เบื้องนี้เพิ่มเติมแต่เริ่มเฮ็ดอ๋อเฮ็ดพอเฮ็ดยมงอ๋อบ่ได้มาเสีย หนาดำเป็นดำนะคะซี้รของก้อยรลาไเถอะเจจิพารเบิงเห็ดเบิงหอยหอยยส่กบ เพ็ดพอโดเข็ดพออยู่ฟังเราสืบเด้อพี่น้องเด้อโตล่ะตรตรบปโต้เท่าไหร่ตนงแสนแปแนแปนะโตละสามรอย มาหอดซมรลอยส่องต้องลอยกูบาดนี่ปลาหยาม่นน้องเหรอจะปลาตปุ่งไงหยามมันละเราห้อยสายก็สายตันนี้ก็จะเงยเงี้ยเนี่ยโดนอะไรแดนซซิป ซีซีเอาเอาเซิทีตองแสตเอาเส้นหนึ่งนะเรื่องง่ายใสนไปเคยกินไอเอาไปอบกิน ไม่หอมโลดอะไรไ่หอมโรยซีฟเอาไปแล้วมันต้อมนะถือช่แล้วมันตัดกตัดได้เหม่หอมถือแกพี่น้องโรยแซนซีฟขั้นนึงตอนน่ะมันออกมาใหม่ๆหนแซนหาแซนซีฟกับลอยกระบาดนาง เท่าไหร่ดิ45น่ะ80ก็บ่ได้บ่คลิกกว้างก็มีความกว้างขึ้นบ่มีกว้างก็อย่าบ่ and เอาเอาตัวนี้ เราตลาดพี่น่องมาเนี่ย <c oughs> เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น่องเลยวันนี้ไปใส่มาใส่ <c oughs> อยู่ตลาดเ <c oughs> ออหัวค่ะไข่กุ <c oughs> ก้งมาเสิร์ปนินี่เห็ดแบม แม่สีแังก็แจเงินนะจ้าปลาหาปลาเพ็ดพอาลเป็นล,ลายน,เนมเร่างาชีหา้เำเต็ม ไาได้บางฮะหัวกูมีโครบยานเวอร์เต้ออันนี้กูมาเฮะไปหลไม่ช่องเลยเนี่ยไปชาวบ้านหัวง่ามยู่ในบอกหาวั่วหัวงาเฮ็ดดังอันี้แต่ไม่ะุ๋ยเนี่ยพมกพูดอะไรหอสิต้บนทิ่หนาวพี่ซูนี่มาเปล่าเนีอยเยอะมากเยอะมากเยาะมากอันนั้นเนี่ยหัวหน้าพนันแ เพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> องตาแลวยายพี ài, ่น่อยจ้าสื่ียงยงกลาแต่กระดโอ้โหสือียงยังบนไปบนมาอยู่ พี่น้องเดี๋ยวย่างตลาดถ้าเบิ่งว่าสิได้อีหยังนึงโอเคตักหยังสิกินบ่ได้บ่ตักบ่ได้บ่ได้ขอเดขออาจารย์หาปลาเด้อเอมาหอดเฮือนด้่านอยู่เือนกับพ่อใหญ่คมนีให้บ่ดื้อแม่นบ่พ่อใหญ่ให้เองคอย่ดื้อแม่นบ่จะเฮ็ดจังแมื้อนี

muan ji wax juka fo ñaay muan wax muan wax Mua